มามาเถิดมารักกับฉัน ฉันจะเก็บเธอไว้กับใจ พร้อมจะอยู่กับเธอเสมอไปเหนื่อยเพียงใดนานเพียงใดจะทำเพื่อเธอ ขอเธออยู่เป็นคู่กับฉัน ฉันจะอยู่เป็นคู่กับเธอ รักและห่วงแต่เธอเสมออยากให้เธอเธอคนเดียวเป็นหนึ่งในใจ ซึ่งจริงๆเวลาที่ได้มาเจอ ซึ่งจริงๆเวลาเธอยิ้มมาให้ ทุกเวลาดวงตาไม่ยอมไม่พร้อมมองใคร มองเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป ขอเธออยู่เป็นคู่กับฉัน ฉันจะอยู่เป็นคู่กับเธอ รักและห่วงแต่เธอเสมอ อยากให้เธอเธอคนเดียวเป็นหนึ่งในใจ ซึ่งจริงๆเวลาที่ได้มาเจอ ซึ่งจริงๆเวลาเธอยิ้มมาให้ ทุกเวลาดวงตาไม่ยอมไม่พร้อมมองใคร มองเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป
อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป อยากจะขอขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป อยากจะขอขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป เย้ จุ๊บ
เพลงที่เธอกำลังได้ยินอยู่โปรดฟังดูให้ดี และเมื่อไรที่พบใครเศร้าใจอยู่ฝากเพลงนี้ให้เขาฟัง สักที ให้เพลงเพลงนี้เป็นดังเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขาว่าความรักแท้ในโลกยังมี ให้เพลงพาใจของเราไปพบกับ หัวใจของเขาสักทีส่งต่อเพลงนี้ด้วยรักและรักให้คนทุกคน จากไกลชิดหรือห่างเพียงไหนใจ เราส่งถึงกัน ได้แค่เริ่มกับใครสักคน หนึ่งเป็นร้อยเป็นล้านขอแค่ใจเรายอมเริ่มต้นไม่ว่าคนไหน คงต้องถึงสักที ให้เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนกับ ตัวแทนจากใจของเราที่จะบอกเขาถึงความรักแท้ ที่ในโลกนี้ยังมีให้รักพาใจ เขา
สิ่งที่ประทับใจในตัวน้องๆนะคือ น้องๆตลกมากจ้า ก็เฮฮามีสาระดี จุ๊บ
ให้คนทุกคน
แรงแรงหนึ่งแรงแรงหนึ่งแรงแรงหนึ่งแรงค่ะ น้องๆทุกคนชอบรำพม่าของพี่และน้องๆก็ตลกดีพี่รักน้องๆ จุ๊บ
ไม่มี ไม่มีอะไรเลยที่ไม่ประทับใจ รักกันตลอดไปนะจ๊ะ จุ๊บ
พี่รักน้องๆนะคะ เพราะว่าน้องๆชอบดราม่า รักน้องจริงอาอย่าทิ้งน้องนะอาเชฟบะบะอาน่ารักไหมพี่จุ๊บรักน้องๆนะคะ น้องๆรักหมีบ้านบูมพี่ประทับใจมากมาก
อ่าน้องๆก็สิ่งที่ประทับใจนะก็ น้องเรื่องนี้แบบทำงานเก่งมากๆเออแบบ หลายๆงานที่ผ่านไปได้ดีก็เพราะว่าเออมาจากแรงของน้องๆนะร่วมกันช่วยกันทำงานก็ นั่นแหละคือสิ่งที่ประทับใจ
เด็กปีนี้เหรอ ก็ดีอ่ะก็ก็น่ารักแบบก็บ้าบ้า แต่ก็ รักนะ จุ๊บ
น้องๆก็ปีนี้ก็รู้สึก happy มากการอยู่สโมแล้วก็ ทุกครั้งที่แบบเหนื่อยเครียดดราม่าหรือว่าอะไรก็ตามแต่แบบพอลงมาหาน้องๆความรู้สึกทั้งหมดก็หายไปเลย แล้วก็ สนุกมากที่อยู่เห็นน้องๆบ้ากันทุกวันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ยังรู้สึกดีทุกครั้งที่เข้าสโมแล้วมาเจอน้องๆนะ
ก็ผ่านมาครึ่งทางแล้วสำหรับสโมรุ่นนี้ พี่ก็ดีใจมากๆเลยที่มีโอกาสได้ทำงานกับน้องๆทุกๆคน ดีใจมากๆที่น้องๆได้มาอยู่เป็นครอบครัวสโมเดียวกัน น้องๆทุกคนน่ารักมากๆเลย ทุกครั้งที่พี่เดินเข้าสโมพี่จะเห็นแต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้มของพวกเรา ก็น้องๆอาจจะทำงานมีเหนื่อยบ้างท้อบ้างก็พี่ก็เป็นกำลังใจให้นะ สู้ๆต่อไปอย่าเพิ่งท้อ
ประทับใจทุกครั้งที่แบบน้องๆยิ้มให้รู้สึกแบบอบอุ่นตลอดเลย แล้วก็ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงทักทายครับว่าแชมมี่อยู่ไหนแชมมี่อยู่ไหนก็จะรู้สึกดีมากทุกครั้ง รักน้องๆทุกคนจึ๊บ
ก็ พี่ประทับใจน้องๆทุกครั้งแบบที่มีงานอะไรต่างๆแบบ เออเหมือนก่อนทำงานตอนเตรียมเราก็เหนื่อยเราก็อะไรกันแต่แบบพอถึงงานจริงก็แบบ เราทำงานอย่างสนุกแล้วทุกคนก็แบบมีแต่รอยยิ้มที่แบบ ทำลงไปทำแต่ละงานอย่างเงี้ยแล้วผลออกมาทุกครั้งก็ออกมาดีหมดทุกครั้งเลยก็ประทับใจน้องๆมากจริงๆครับ จุ๊บ
ก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ที่มีความสุขมากๆในการทำสโมนะคะ ก็น้องๆทุกคนน่ารักมากๆเลย พี่ก็ดีใจที่น้องๆรักกันอย่างนี้ แล้วก็เข้ามาสร้างเสียงหัวเราะในสโม ก็ตลอดเทอมที่ผ่านมาพี่ก็ประทับใจกับน้องทุกคนนะที่น้องแบบตั้งใจทำงาน แล้วก็ ต่อจากนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนมีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปนะคะ เพื่อสโมของเราเพื่อคณะของเราค่ะ
ให้จักรวาลแห่งนี้มีแต่ความรัก